สวัสดีค่ะ JK โนแนะนำบ้านสวยๆนะคะ เป็นบ้านชั้นเดียวค่ะทุกท่าน บ้านเดี่ยวชั้นเดียวพื้นที่ใช้สอยกว้างๆนะคะ หลังนี้นะคะอยู่ในจังหวัดอุดรธานีค่ะ อยู่เส้นอุดรไปกุดจับติดถนนใหญ่ด้วยค่ะ อนาคตสี่เลนเข้านะคะ ที่ดินโฉนดค่ะ พื้นที่ขนาด หกสิบห้า ตารางวา บ้านหลังนี้มี สาม ห้องนอน สอง ห้องน้ำ หนึ่ง ห้องครัว แถมแอร์ สอง เครื่อง เครื่องทำน้ำอุ่น หนึ่ง ตัว เคาน์เตอร์ครัว หนึ่ง ชุด เตียง และแถมตู้เย็น สอง ประตูให้ด้วยนะคะ เครื่องซักผ้าค่ะ เรียกได้ว่าหิ้วกระเป๋าเข้าไปอยู่อาศัยกันได้เลยทีเดียว อยู่บ้านเลขที่ ห้าสิบห้า ห้าร้อยห้าสิบเจ็ด หมู่หนึ่ง ตำบลเชียงพิณ อำเภอเมือง จังหวัดอุดรธานีค่ะ ราคา สองล้านหกแสนบาทนะคะ สนใจติดต่อโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปค่ะ และควรเดินทางไปดูด้วยตนเองก่อนตัดสินใจ แอดมินเพียงแนะนำเบื้องต้นให้ชมเท่านั้นนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ